เย็นดีแท้
ต้นไม้ต้นใหญ่มาก
ๆใหญ่มาก กี่ปีแล้วไม่รู้เนี่ย
จัก
นู่นต้นนั้นโอ้โหยังกำลังเทียนเลยนี่ยิ่งสวยเนี่ยสามพี่น้องสี่พี่น้อง
ไหน
เนี่ย
อโซ่เหีย
แปลกดีนะ
มีเห็ดไหม
โอ้ยเห็นที่ไหนจะมากิน
<laughs> มีเห็ดไหม เอาปีนขึ้นไปตกขึ้นลงมาแล้วจะโดน <laughs> ไม่เรียกรถพยาบาลเด้อ
รถเธอพยาบาลเธอนั่นไง
ฟิน ถ่ายเอารอบต้นไหนนี่ไง
นี่ต้นนี้อีกโอ้ยต้นนี้อีก
รอบต้น รอบแล้ว <laughs> รอบ
ต้นนี้อีกต้นนี้อีกต้นนี้อีก
เอาไปไปไปเดินคุณนาย
แล้วก็พักผ่อน
แล้วก็มาก่อน
ต้นนี้
ดกมาก
โถ ปาดโท ปาดโทนี่เข้ามาในร่มจี๊ดเข้ามาในร่มเลย
เข้ามา
เย็นเย็น เนี่ยเข้าไปในร่มเลย
เข้ามาเลย เข้ามาเลย
โอ้ มันเข้าไปพักผ่อนเลย
ดกเต็มเลยอะ โอ้เต็มต้นเลย
ไม่เคยเห็นอย่างนี้เลยนะเนี่ยปีนี้ดกมาก
เอาจินึกว่าจิเคยพี่แกพาพี่แก้วมาแล้วยังไม่เคยมา
มาแล้วแต่มันหมดแล้วไง
มาดูผีเสื้อดิ
ที่มากับไอ้จ๋าน่ะ
เออฮะ ดูดิดกเป็นก้อนๆเลยอะก็เรามาตอนที่เขาเก็บไปหมดแล้วไง
เขาเก็บไปหมดแล้วโอ้ต้นนั้นยิ่งอินตาสัน
ไหน
นู่นต้นเล็กๆนู่นอีกอย่างพักอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวปิดก่อน
ท้องน้องแตงจะถ่ายวิดีโออีกแล้ว ต้องน้องแตง
โอ้ดูมันสวยมากดูมันตากไปอย่างนี้เลยจิ๊ด ตากไปอย่างนี้เลยโอ้โหฝีมือโป โอ้โห
เขียวเต็มต้นเลยเขียวเต็มต้น พูดว่าไงพูดว่าตรงเนี้ยมันเป็นที่
ตรงเนี้ยเขา ปลูกไว้ เขาปลูกไว้ทำไมนะจิ๊ด
เอาไว้ให้ศึกษาเขารวมแบบพันธุ์ผลไม้เก่าๆที่โบราณโบราณที่ไม่ค่อยจะมีแล้วเนี้ย
โอ้
เขาจะรวบรวมมาไว้ตรงเนี้ยแล้วให้คนเข้ามาดู
ดูจิ๊ด
เขาจะมีป้ายชื่อบอกเห็นไหม
โอ้โหยิ่งสวยยิ่งเข้ามายิ่งสวยเลยเนี่ย มีป้ายต้นเนี่ย
เออ
ดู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 
นี่ไงเขาจะมีป้ายบอกว่าเนี่ยเป็นพันธุ์อะไรเห็นปะ
เออ
เนี่ยเขาจะมีบอกว่าเป็นพันธุ์อะไรยังไง แล้วคนจะมาแบบมาดูมาชิมอะไรได้เงี้ย
งั้นพี่ก็ขอชิมหน่อยนะ
อันยังไม่แก่ไม่เก็บไม่อร่อย
พี่ว่ามันอร่อย
มันไม่อร่อยต้องลองมากินตอนมันแก่
เนี่ย
มันบอดแซ่บ
น่าจะเด็ดออกหน่อยเนาะ
โอ้ยยังจะไปเด็ดสิเขาอีกมันยังบอดแซ่บเชื่อจิตพอจิตชิมมาหมดทุกต้นแล้ว
เหรอ อ๋อ
<laughs> จิตไก่จ๋ามาชิมหมดทุกต้นแล้ว
ออนซอนหลายเนี่ย เนี่ย โอ้ยออนซอนนู้นนู้นนู้นไปต้นนู้นต้นนู้น
ต้นไหน
เออต้นนี้ต้นนี้
นู่นต้นนี้ก็สวยนั่นน่ะแดงๆนู่นก็สวย
แล้วเข้าไปตรงนู้น โอ้มันมีหลายหลากมากเลย
เห็นไหมนี่เป็นลูกอันนี้เป็นเบียร์เน่นอันนี้เป็นพันธุ์นี้
เบียร์นี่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 มันนี่นี่เนาะอันนี้คืออันนี้นะเบียร์นินนะ
ลูกแผล
เนี่ยเออเนี่ย
ลูกแผล มันจะเอาป้ายสีมันจะไม่ค่อย
เบียร์นินเบียร์นิน
มันจะมีแต่ยังไม่แก่ยังเล็กอยู่เลยยังเป็นเบบีอยู่
ยังไม่แก่ยังเล็กอยู่เนี่ย
นู่นน่ะต้นนู้นกระดกมาก
กำลังเบบีเนี่ยโอ้ ยดกมาก
แล้วตรงนี้เขาจะเหมือนจะทำไว้เขาจะทำให้ไว้ยัง
เนี่ย เบรเมนบาดเนี่ย
ลูกแพร
โอ้โอ้เนี่ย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 
เต็มเลย
ออนซอนหลายคอยดูนะมันสุกอ่ะเนาะ
สุกเนี่ยเพียบ
บาดไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย
นี่อันนี้ก็เป็นแอปเปิล อันนี้เป็นพันธุ์เก่ามากเนี่ย
ลองอ่านสิ
1760เนี่ย
พันเก่า
เออ
พันโบราณโบราณว่างั้นเถอะ
ใช่พันธุ์โบราณนะเนี่ย
โอ้ยต้นนี้ออนซอน
ดูอันนี้ต้นนี้โอ้โห
ออนซอนนะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
แดงเถือกเลย
ถ่ายวิดีโอแล้วถ่ายรูปมั่ง เห็นไหมปาด
แดงเต็มต้นดกมากเลย
ทั้งต้นเลย ช้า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  โอ้ยปิด ปิดปิดปิด
อีหยังจะบ่หู เอานี่โอ้โหเห็นไหม
ดูโหโหเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ๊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 ย
โอ้ยดอกกิ่งเขาหัก
ปาดเนี่ย
ฮะ
มันดกเอาแท้เอาว่าเนี่ย แต่ละต้นเนี่ยโอ้ยตายตาย
ดกจนกิ่งแบบนั้นเลย
ดูค่ะดู เนี่ยบ้านเราเนี่ยโหซื้ออย่างแพง ที่นี่นะเกิดทั่วไปโอ้ยตามถนนหนทาง
ดูนี่ดกดก
ดูเป็นก้อนเป็นก้อนเลย
โอ้โหนี่ฝั่งนี้ก็ดกนี่เป็นก้อนเลย
เป็นก้อนเลยเนี่ย
ดกมาก
ดกมากชิมกันเด้อ
มันยังไม่แก่
โอ้ยแกก็ชิมได้
มันบ่แซ่บ
รู้แล้วไงรู้ได้ไงว่ามัน ไม่แซ่บยังไม่ได้กินเลย
<laughs> เดาเอาว่ามันบ่แซ่บ
กินดูก่อนนะเนี่ย
ชิมดูดิ
สีชมพูอองต้องเลยเนี่ย
ฝาด
อาย
อร่อยไหมล่ะบอกแล้วไม่เชื่อ
มันต้นนู้นต้นนู้น ต้นนู้น
ไปไหน
ต้นนี้
โอ้ยตอนนั้นต้นเล็กแม่อร่อย
รู้ได้ไงชิมหมดแล้วเหรอ
รู้ มันไม่อร่อยมันต้นเล็กลูกเนี่ยมันไม่มีใครเก็บหรอกต้นเนี่ยส่วนมากจะเป็นนกไม่มีคนสนใจกินอ่ะ
นี่ก็นก
เออเนี่ยนกอ่ะดูไป
นกใหญ่
มันไม่มีคนกิน
แล้วทำไมไม่เอาพริกเกลือมา
จักแล้ว ไปดูข้างใน
ไป ถ่ายเอารูปด้วย